ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ Line @TPM1980Thailand Facebook @TPM1980Thailand ฝ่ายขาย 02-157-1250 085-992-8486 ฝ่ายหลังการขาย 095-119-0033
สวัสดีครับ ผมทีมช่างบริษัท TPM 1980 วันนี้ผมจะมาสาธิตขั้นตอน และวิธีการตรวจเช็คห้องอบพ่นสีรถยนต์ ซึ่งขั้นตอนที่ผมจะมาสาธิตในวันนี้ สามารถ นำไปใช้ตรวจเช็คกับทุกระบบของห้องอบพ่นสีรถยนต์ของบริษัท TPM 1980 จำกัด ก่อนจะไปรับชมขั้นตอนการตรวจเช็คห้องอบพ่นสี เรามาฟังข้อดีของการตรวจเช็คห้องอบพ่นสีกันเลย 1. เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการทำงาน 2. เพื่อยืดอายุการใช้งานของห้องอบพ่นสี และต่อไปผมจะพาไปดูขั้นตอนและวิธีการตรวจเช็คห้องอบพ่นสีกันเลย ตรวจสอบฟิลเตอร์ โดยฟิลเตอร์ของห้องอบพ่นสี จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 3 จุด ได้แก่ ฟิลเตอร์ด้านล่าง ฟิลเตอร์ด้านบน และฟิลเตอร์ด้านหลัง โดยวิธีการตรวจเช็คมีดังนี้ ตรวจสอบฟิลเตอร์ด้านล่าง โดยการเปิดตะแกรงด้านล่างดู ว่าฟิลเตอร์มีการอุดตันหรือไม่ ตรวจสอบฟิลเตอร์ด้านบน โดยการเปิดตะแกรงด้านบนออกมาดู ว่าฟิลเตอร์ด้านบนอุดตันหรือไม่ ตรวจสอบฟิลเตอร์ด้านหลัง โดยการเปิดฝาตู้ระบบด้านหลัง หากเป็นห้อง 4.5 เมตร จะมีฟิลเตอร์คาร์บอน เพิ่มมา และถ้าเป็นห้อง 4 เมตร จะไม่มีฟิลเตอร์คาร์บอน วิธีการตรวจเช็คคือ นำฟิลเตอร์คาร์บอนมาเคาะ จากนั้นดูว่าฟิลเตอร์หลัง มีการอุดตันหรือไม่ ต่อไปตรวจสอบระบบไฟ ว่ากระแสไฟมาตามค่ามาตรฐานหรือไม่ เมื่อตรวจสอบระบบไฟเสร็จ ให้ไล่อัดน็อตทุกตัวให้แน่นเพื่อป้องกันสายไฟหลุดมาสปาร์กกัน ตรวจเช็คขอบยางประตูทั้งหมดของห้องอบพ่นสี ว่ามีสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่ ถ้าขอบยางประตูมีการสึกหรือขาด จะทำให้ห้องอบพ่นสี ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ และตรวจสอบกลอนล็อกประตู โดยการลองปิดประตูว่าประตูยังล็อกได้ปกติหรือไม่ ถ้ากลอนล็อกประตูไม่ล็อก อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ในระหว่างทำงาน ตรวจสอบรอยรั่วของห้องอบพ่นสี ตามผนังหรือตะเข็บต่างๆ ตรวจสอบเชื้อเพลิงว่าเชื้อเพลิงอยู่ในปริมาณที่พร้อมใช้งานหรือไม่ เมื่อดูปริมาณของเชื้อเพลิงแล้ว ให้ตรวจเช็ครอยรั่วตามข้อต่อของระบบเชื้อเพลิง เมื่อตรวจสอบตามขั้นตอนทั้งหมดแล้ว ต่อไปเรามาเริ่มตรวจสอบระบบการทำงานของห้องอบพ่นสี ดังนี้ตรวจสอบระบบพ่นสี โดยการเปิดระบบพ่นสีที่ตู้ระบบ control และทำการเปิดประตูฉุกเฉิน มอเตอร์จะต้องดูด ตรวจสอบระบบอบสี โดยการเปิดระบบอบสีที่ตู้ระบบ control แล้วทำการเปิดประตูฉุกเฉิน มอเตอร์จะต้องผลัก หากมอเตอร์ทำงานสลับกัน แสดงว่าห้องอบมีปัญหาให้ทำการติดต่อช่างเพื่อเข้าไปตรวจเช็ค และทั้งหมดนี้ก็คือขั้นตอนและวิธีการตรวจเช็คห้องอบพ่นสีของบริษัท TPM 1980 จำกัด ผมเชื่อว่าถ้าหากทุกท่านทำตามขั้นตอนทั้งหมดอย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้ง ห้องอบพ่นสีของทุกท่านจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ผมทีมช่างบริษัท TPM 1980 ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัย หรืออยากให้ทางบริษัททำคลิปเพิ่มเติม ก็สามารถบอกกันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ ขอบคุณครับ
ดูคลิปของบริษัทเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ